เมื่อวานหนุ่มก๊อตลงรูปโปรโมทสินค้าและมีเวลาว่างไปช้อปปิ้งกันนะคะ
น้อง
ส่วนหนูริชชี่แอบกินอะไรนะ
น้องกินอะไรมา
ไม่ได้กิน
น้องกินอะไรมา
ไม่ได้กิน
น้องกินอะไรมา
ไม่ได้กิน
พี่อิวจับได้อีกแล้วจ้า
โอ้
เทียนหอม
วันว่างของหนุ่มก๊อตมักจะออกกำลังกายเป็นประจำเลยนะคะ ฟิตสุดๆเลย วันปิดกล้องพระจันทร์แดงพี่ๆทีมงานรู้ใจหนูริชชี่จึงเอาของโปรดมาฝากค่ะ ถูกใจเขาละ คู่รักคู่นี้เขากดถูกใจให้กันตลอดนะคะ อิทธิริชขาแฟนๆคิดถึงรูปคู่แล้วนะคะ ขอรูปคู่น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ฟินหน่อยค่ะ แฟนๆรอติดตามกันอยู่นะคะ อิทธิริช ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ